ไม่มีอะดิ
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในวันนี้แหละก็ใกล้วันหวยออก งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้เกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เมื่อมีการพบว่ามีงูเหลือมยักษ์ขนาดใหญ่ ดังที่ปรากฏในภาพตอนนี้ ต้องขอบอกว่างูตัวนี้เป็นของจริง ไม่ใช่สตันแมน มีการพบว่ามาปรากฏตัวอยู่ในบ้านแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านจัดสรรของตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีแล้วนะครับ เมื่อเจ้าของบ้านเขาเห็นเช่นนั้น เขาจึงรีบโทรศัพท์แจ้งไปยังหน่วยกู้ภัยสัตหีบ ขอความช่วยเหลือให้มาช่วยจับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที ตอนนี้คนในบ้านต่างหวาดผวากันไปหมดแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ใช้อุปกรณ์จับอสรพิษ หวังจะให้งูเลื้อยเข้ามาในห่วงเชือกตามที่เห็นในภาพ หลังจากนั้นเขาก็จะทำการกระตุกเงื่อน เพื่อทำการจับกลุ่มงูตัวนี้ ก่อนจะอัญเชิญไปอยู่ในป่า อยู่ในธรรมชาติดังเดิมแล้วนะครับ อีกไม่กี่นาทีนี่แหละนะครับ เราจะได้เห็นโฉมงามของงูเหลือมยักษ์ตัวนี้ ซึ่งเชื่อได้ว่าในอนาคตอันใกล้หลังวันหวยออก งูเหลือมยักษ์ตัวนี้ อาจจะถูกอัญเชิญขึ้นเป็นพญางูเหลือมก็เป็นได้แล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเขาก็กำลังอัญเชิญงูลงมาอยู่ด้านล่างเสียก่อน เพื่อที่จะทำการเจรจาว่าทีเพื่อถามว่ามาท่านมาทำอะไรที่นี่ มาเพื่อมอบโชคลาภใช่หรือไม่ อันเป็นการทำให้รู้แน่ชัดว่าหวยที่ซื้ออาจไม่โดนรับประทานนะนะครับ ตอนนี้ลำตัวของงูตัวนี้ ทุกท่านเห็นเลขหรือไม่ เห็นหรือไม่ครับ ผมก็ไม่เห็นแหละนะครับนี่นะครับ เป็นงูที่มีขนาดใหญ่กว่าขาของคนจริงๆ แม่แต่ดูดูไปก็สวยงามแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเขาก็กำลังทำการชันสูตร ว่างูนั้นมีความยาวขนาดไหน ตอนนี้ก็ไม่สามารถยกขึ้นได้เนื่องจากว่ามีน้ำหนักเกือบ หกสิบ กิโลกรัมเห็นจะได้ แต่ความยาวก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรแหละนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเขาก็กำลังเจรจาแหม่งูก็ได้แต่ทำท่ายิ้มแฉ่งอย่างนี้แหละนะครับ คงดีใจที่ได้ถูกอัญเชิญไปอยู่ในป่าดังเดิมหรือไม่ก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เจ้าของบ้านหายเข้าบ้านไปแล้วนะครับ เขาเข้าไปทำอะไรเมื่อสอบถามก็พบว่าเจ้าของบ้านเขา รีบไปหยิบปากกากับกระดาษมาจดทะเบียนบ้านของตัวเองเอาไว้เพื่อเตือนใจเดี๋ยวจะลืมซื้อหวยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับแม่ก็ขอให้การเดินทางของพญางูเหลือมตัวนี้เป็นการมาบันดาลโชคลาภดังที่คุณพี่เสื้อขาวเจ้าของบ้านเขาตั้งใจและคาดหวังเอาไว้มากแล้วนะครับส่วนเบอร์บ้านเลขที่นั้นจะเป็นบ้านเลขที่เท่าไหร่เดี๋ยวทุกท่านอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนตอนนี้กำลังบรรจุงูเข้าถุงเพื่ออัญเชิญท่านไปอยู่ในป่าชั่วคราวแต่หากถูกหวยท่านจะถูกอัญเชิญกลับมาขึ้นเป็นพญางูเหลือมให้ผู้คนได้กราบไหว้อย่างแน่นอนแล้วนะครับ หลังจากนี้ทุกท่านเตรียมหยิบปากกาหยิบกระดาษจดเบอร์บ้านเลขที่หลังนี้เอาไว้ให้ชัดๆเพราะมันตรงกับหวยดังในงวดนี้ไม่รู้ว่าเจ้ามือหวยใต้พิภพเขาจะบล็อกเป้าล็อกเบอร์ไม่ให้ซื้อหรือเปล่าก็วิ่งหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันเอานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีประสบ ทุกไอ้ประสบภัยเฮ้ยไม่ใช่ประสบ โชคตามที่ตั้งใจกันทุกประการแล้วนะครั
โอเค
บ
พี่งูงูเข้ามาบ่อยไหมครับพี่บ้านพี่ฮะ
บ่อยมากครับ
เพราะมันติดเขาแล้วพี่หรือไงฮะ
ตรงนี้มันเป็นป่าครับผมฝั่งตรงข้าม
แล้วมันเข้ามาทำอะไรบ้านพี่ฮะ
อะไรนะครับ
เข้ามาทำอะไรที่บ้านนี้มีมีมีอะไรให้มันกินฮะ
ไม่มีนะปกติก็มีหมาอยู่ด้วย
เอาเข้ามาเจอหมาครับพี่อันนี้อันนี้ขอโทษบ้านเลขที่เท่าไหร่พี่
อ่ายี่สิบสองทับห้าสิบหนึ่ง
ยี่สิบสองทับห้าหนึ่งนะ
ครับผม
ไม่พลาดนะงวดนี้นะพี่นะ
ไม่พลาด
ครับโอเคครับ เฮ้ยโห
เร็วมากปาดเปรียว
โห อุ้ย